พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเทวดาเมืองคอนนั้นไม่เพียงแต่ตำนานที่เล่าขานเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์แสดงอิทธิฤทธิ์ห้ามฝนหรือหยุดรถไฟเพียงเท่านั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ไปจังหวัดชุมพร ท่านต้องขึ้นรถไฟที่สถานีคลองจันดีท่านลืมสังฆาติเด็กที่ไปกับท่านบอกว่าไม่ทันแล้วพระครูพิสิทธิ์อรรถการรถจะออกแล้วพอท่านกล่าวว่า ไป รถไฟมันจะรอ สิ้นคำพระครูพิสิทธิ์อรรถการรถไฟออกแต่ออกไปไม่ได้รถล้อฟรี แต่กิตติศัพท์ชื่อเสียงของพ่อท่านคล้ายนั้นโด่งดังในหลากหลายด้าน
ตำนานของพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์แล้วจริงๆแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้ จากวัดยางใหญ่วัดยางใหญ่แค่เป็นวัดหนึ่งที่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ครับ ครับ
ท่านได้เคยบูรณะเอาไว้ทุกวันนี้คนยังบอกว่าความปาฏิหาริย์ของท่านยังมีเยอะมากเหลือเกิน
ด้านหนึ่งที่ประจักษ์เด่นชัดจนกลายเป็นฉายาต่อท้ายชื่อของท่านก็คือความเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์วาจาชัยเล่ากันว่าพอท่านพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น ราวกับว่าเป็นนักพยากรณ์ผู้อัจฉริยะ
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์จุดเริ่มต้นคืออะไรวันนี้เราจะตามมาดูกันฮะ
ครับ
เราขอเริ่มจากที่นี่ก่อนเลยที่นี่น่าจะเป็นกุฏิฮะ
ครับ
กุฏิพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ท่านเป็นใคร ทำไมคนถึงเชื่อว่าท่านพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้จริงหมดเลย
จะเป็นจริงหมดเลย
สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าพระอุเชน
ครับ
พระอุเชนคืออะไรมีความสำคัญกับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ยังไงเราขอเริ่มตามรอยพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่วัดสวนขันแห่งนี้แหละฮะ
เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น นอกจากจะมีชื่อเสียงเรื่องวาจาสิทธิ์แล้วเรื่องความเมตตาต่อชนทุกหมู่เหล่าไม่เลือกที่รักมักที่ชังท่านถือปฏิบัติพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นธรรมข้อสำคัญในการดำรงชีวิต และอย่างได้ชื่อว่าเป็นหมอเทวดาสามารถรักษาอาการป่วยไข้ที่หมอทั่วไปรักษาไม่ได้ให้หายขาดได้อย่างน่าอัศจรรย์
ที่นี่น้อยคนมากนะฮะที่จะรู้นะครับ
ฮะ
แล้วบอกเลยว่าที่กุฏินี้ แทบจะไม่เคยเปิดให้ใครเข้าใช่ไหมครับพี่มดดำ
ฮะ ถูกต้องฮะนี่คือกุฏิของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ฮะ
ที่ท่านอยู่จริงๆเลยอาศัยอยู่จริงๆเลย
ที่ท่านอยู่จริงๆนะตรงนี้เขาบอกว่าคนนครศรัทธาพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์และหลายๆคนก็เชื่อมาเสมอว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ไม่เคยไปไหน
ครับ
ยังอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างบนกันฮะ และนี่คือกุฏิที่เก่าแก่แล้วไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
ของตรงนี้ อ่ะถ้างั้นเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าก่อนกันครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ครับ ครับเจริญพรครับ
จริงๆแล้วตัวพวกมาดามเองโดยเฉพาะตัวรุ่นน้องเองอาจจะไม่รู้จักพ่อคล้าย วาจาสิทธิ์
ครับ
เป็นใครก่อนฮะ
พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ เอาสั้นๆว่าคือเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสวนขันแห่งนี้ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนในสายตาของพระสังฆมณฑลทั้งหลายเนี่ยก็เห็นว่าพ่อท่านคล้ายเนี่ยมีลักษณะคุณลักษณะของความเป็นพระที่มีความเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดได้ในตอนนั้น ต่อมาก็ได้เริ่มกันมีการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดที่วัดสวนขันนี้ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดเป็นต้นมา
พระครูพิสิทธิ์อัฐการหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าพ่อท่านคล้ายเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่ออายุ สิบห้า ปี หลวงพ่อคล้ายประสบอุบัติเหตุในการถางป่าทำไร่กระดูกเท้าแตกละเอียดรักษาไม่หายโดยกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวพ่อท่านคล้ายได้ใช้มีดตัดปลายเท้าออกด้วยตัวเอง แม้ร่างกายภายนอกจะไม่ครบ สามสิบสอง แต่พ่อท่านคล้ายก็สามารถบวชได้
ตามกฎของสงฆ์นะครับพระมีอาการไม่ครบสามสิบสองเนี่ยเขาจะไม่บวชให้
ฮะ
อ่าเพราะไม่บวชให้เนี่ยครับก็พระท่านคล้ายนี่ด้วยความตั้งใจระหว่างนั้นน่ะก็เหมือนกับว่า จะบวชให้ได้ก็ต้องไปท่องศีลให้ครบปาฏิโมกข์ศีลของพระสงฆ์ก็คือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อจะต้องจำให้แม่นก็ถือว่าอนุโลมบวชให้ได้เพราะว่าการขามีข้างเดียวไม่ไม่ครบเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องรุนแรงอะไรพ่อท่านคล้ายก็เลยบวชได้มาจนบัดนี้
อุปสรรคทางร่างกายจึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการบรรพชาหรือการเป็นพระนักพัฒนา พอท่านได้สร้างความเจริญในทางวัตถุและทางด้านการศึกษาและปูชนียวัตถุไว้หลายอย่างเช่นโรงเรียนวัดสวนขันกุฏิครัวศาลาการประเรียนพระประธานพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของพ่อท่านคล้าย
พระองค์นี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์เป็นพระองค์ที่พ่อท่านคล้ายปั้นด้วยมือ คนที่ดูแลพ่อท่านคล้ายน่าจะเป็นสองท่านนี้ฮะ
ครับ
กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหโกนกกับโกหาวนี่ถือว่าเป็นคนที่ได้ดูแลพ่อท่านคล้าย
ไปใกล้ชิดหน่อย
ใกล้ชิด
ครับ
ที่วัดแห่งนี้แหละฮะ